กิจกรรมสวดมนต์ความเพียรพระกริ่งไพรีพินาศ Sawat Tasila ศูนย์หกแปด ครั้งที่ เจ็ดสิบสี่ ประจำวันที่ สิบสาม กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บัดนี้เป็นวันที่ สิบสาม กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ เจ็ดสิบสี่ ที่ข้าพเจ้า นาย Sawat Tasila ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ บทบูชาพระไพรีพินาศ อรหังสัมมาสัมพุทโธสุจิรังปรินิพุโต คุเนหิทรามาโนธานิ ปารมีหิจทิสติยาวชีวังอหังพุทธัง ธัมมังสังฆังสรณังคโตปูเชมิ รัตนตยังธัมมังจรามิโสทินา บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจากวาเรสุ อัตตราคชันตุเทวตา สัทธัมมังมุนีราชาสา สุนันตุสักขโมคทัง สักเคกาเมจรูเป คิริสิขารตะเรจันตาลิเกวิมาเน ทีเประเต จคามิตรุวนาคหเน เคหวัตุมิเขเต ภุมาจยันตุเทวหา ชลทลวิสเมยขคันธพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาทโวเมสุนันตุธัมมัสสวนกาโลยัมปทันตาธัมมัสสวนกาโลยัมปทันตาธัมมัสสวนกาโลยัมปทันตา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิ พุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา บทสวดติรัตนาตนะปนามคาถา พุทธังนะเมรัตนะภูตาสรีรจิตตังธัมมังนะเมรัตนะภูตาวิสุทธิสารังสังฆังนะเมรัตนะภูตาสุสีลทิฏฐิเอตังนะเมติรัตนังรัตนตยวหังสัมมาสโมสริตวัตถุวิเศษภูตังอัญโยยานยุตาคุณะโยควสัพปวัตตังอสุมิตยัมหิปิตเทวายธาติทันเทเอกังวินาตาทิตาเรสมะสัมภเวนาโลเกกถาจิจาจิเรนจปตุภูตังคัมภีรายานวิสยังอาติทุตาสทังวินโยหิปันทิตาชเนหิวิชัญญรูปังโลกมิเกหิจิกทันจุปลัพพนียังเกสันจิสุตุวิธิตังคุณกายตายะนาเมหิเยวะชนะตายสุวิสุตัมปิ สมุปาสตังมนาสีสุทธาปสาทฐานังปุญญัตติกานมาสมุตตมะปุณณภูมังทุกขาปมุจจานะมุขาสรนังคตานังปูชาระเหสุปรมังอภิปูชเนยังนิพพานสักขีกิริยายุปนิสยัตทังสัมมากิเลสมลาโสธนาสิทธิยาจาสาธุเหอัฏฐกุส กุสเต กุสเลหุปเสวนียังปาเนหิจาปิสรณังคัมนียเมวะตัสมาหิตังติรัตนังสรณังคตัมหะ รัตตินทิวังคณเนสุนมัสสมานาภูเชมจาปิสสตังสุปสันนจิตตาตถานุปริจาริยาสทารตาจาปุญเยนะตถาสุกเตนะสุขีภเวมุเตเชนะตสาจาสทาปิ สุวัตถิโหตุโยเจทธรรมวินยามหิปมานะภูโตโลกุตราภิสมโยนิยโต สุโพชัง <coughs> ตัสโสปานิสยาจยายะอายัมปีโหตุวัตุตเยปริจิโตสุปสาทการโร มนการสิทธิคาถา โยจักขุมาโมหมลาปกัตโทสามังวพุทโธสุขโตวิมุตโตมารสาปาสาวินิโมจยันโตปาเปสิเขมังชนะตังวิเนยยังพุทธังวรันตังศิรสานามามิโลกาสนาทันจวินายกันจะตันเตชะสาติชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจาวินาสเมนโตธัมโมทโชโยวิยาตสาสตุทเสสิโลกสวิสุทธิมัคคังนิยานิโกธัมมทราสาธาลีสาตาวโหสันติกโรสุขินโนธัมมังวรันตังศิรสานามามิโมหปทาลังอุปสันตทาหังตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจาวินาสเมนโตสธัมมเสนาสุขตานุโคโยโลกสัพภูปกิเลสเกตาสันโตสยังสันตินิโยชโกจะ สวาคาตธัมมังวิธิตังกโรติสังฆังวรันตังศิรสานามามิพุทธานุพุทธังสมสีลาทิติตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจาวินาสเมนตุ บทสวดมโนการอัตถกคาถา นะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมอุตตมธรรมสาสวาคาตเสวะเตนิทานโมมหาสังคสาปิวิสุทธสีราทิติโนนะโมโอมะตายรัตสารตนัตยสสาทุกังนะโมโอมะกาติตัสสะตัสสวัตุตยสเปนะโมการปภาเวนะวิคัตชันตุปัทวานโมการานุภาเวนะสุวัตถิโหตุสัพพทานโมการสาเตเชนะวิธิมหิโหมิเตชวา